สวัสดีค่ะนักเรียน จากคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ ดาวฤกษ์สีอุณหภูมิผิวไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ดาวฤกษ์เนี่ย มีวิวัฒนาการและกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักกันก่อนว่าดาวฤกษ์คืออะไร ดาวฤกษ์เนี่ยคือก้อนแก๊สร้อนขนาดใหญ่นะคะ มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นธาตุไฮโดรเจน 99% เลยนะคะ อันนี้คือความหมายของดาวฤกษ์นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ดาวฤกษ์กำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ แล้วกำเนิดมาจากไหน วิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ยเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลา เนบิวลาก็คือ นะคะพวกฝุ่นแก๊สนะคะที่หลงเหลือจาก ดาวฤกษ์นะคะที่กำเนิดขึ้นมาเนี่ย มันจะยุบตัวนะคะเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลากลายมาเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิด มาเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิดจากนั้นจึงกลายเป็นดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เรามาดูในภาพนี้ ภาพนี้เนี่ย ถ้าเราดูจะแบ่งแยกดาวฤกษ์ที่มีมวลสูงมากๆ คือเส้นนี้ตามที่ครูลากนะคะ ดาวฤกษ์ที่มีมวลสูงมากๆ จากนั้นถ้าเส้นนี้จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลสูงเหมือนกันแต่สูงไม่มากขนาดเส้นล่างนะคะ แล้วเส้นบนก็คือ มีมวลน้อย เรามาดูกันจากเส้นล่างก่อนเนาะเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เนี่ยจากเนบิวลา วิวัฒนาการอันนี้คือดาวฤกษ์นะคะ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนาะ ถ้าเป็นดาวฤกษ์เป็นดาวฤกษ์นะคะ เริ่มมาจากเนบิวลา แล้วกลายมาเป็นดาวยักษ์ใหญ่ จากนั้นเกิดการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา เป็นการระเบิดครั้งใหญ่นะคะที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาจากนั้นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากๆเนี่ยก็จะวิวัฒนาการสุดท้ายกลายเป็นหลุมดำนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูมวลที่มากเหมือนกันแต่มากไม่เท่าเส้นล่าง จากเนบิวลานะคะกลายเป็นดาวยักษ์ใหญ่ก่อน จากนั้นกลายเป็นดาวยักษ์แดง ทีนี้ถ้ามาตามเส้นนี้เส้นล่าง จะกลายเป็นดาวยักษ์ใหญ่นะคะ จากนั้นเกิดการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา จากนั้นกลายเป็นวิวัฒนาการสุดท้ายก็คือดาวนิวตรอนนั่นเองนะคะอีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ จากเนบิวลามาเป็นดาวยักษ์ใหญ่ จากนั้นมาเป็นดาวยักษ์แดง แล้วเกิดการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวานะคะ แล้วกลายมาเป็นดาวนิวตรอนนั่นเอง ถ้าเรามาดูนะคะ ที่มีมวลน้อย ที่มีมวลน้อยเนี่ย นักเรียนสังเกตว่าเขาจะเขียนว่าดาวฤกษ์ที่คล้ายดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ที่คล้ายดวงอาทิตย์นะคะครูจะยกตัวอย่างเป็นดวงอาทิตย์นั่นเอง ถ้าดาวฤกษ์ตรงนี้วิวัฒนาการของดวงอาทิตย์นะคะ จากเนบิวลากลายเป็น ดาวยักษ์แดงก่อน ดาวยักษ์แดงนะคะ วิวัฒนาการเป็นดาวยักษ์แดง จากนั้น กลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ จากนั้นวิวัฒนาการสุดท้ายนะคะ กลายเป็นดาวแคระขาว ดาวฤกษ์ชนิดนี้ก็คือยกตัวอย่างได้ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทีนี้เนี่ยดาวฤกษ์ที่เราคุ้นเคยเลยก็คือดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ เราจะมาศึกษาวิวัฒนาการของดาวฤกษ์นั่นก็คือดวงอาทิตย์กัน เป็นดาวฤกษ์ที่เรารู้จักและ ใกล้ตัวเรามากที่สุดเนาะ เรามาดูวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เกิดจากอะไรนะคะ จากที่ครูบอกการกำเนิดวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เกิดจากการยุบตัวของเนบิวลา จากนั้นกลายมาเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิด จากนั้นก่อนที่จะเป็นดวงอาทิตย์นะคะ มีกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ก่อนที่จะมาเกิดเป็นดวงอาทิตย์ ปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์คืออะไรนะคะ ปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นะคะ ทำให้สสารนะคะเปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วทำให้ดาวฤกษ์เนี่ย มีแสงสว่างออกมาได้ นี่คือกระบวนการที่เกิดที่เรียกว่าปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์นะคะ วิวัฒนาการของดวงอาทิตย์ ปัจจุบันดวงอาทิตย์มีวิวัฒนาการมาแล้วกี่ปี หน่วยอย่างที่เขียนไว้นะคะ เป็นพันล้านปีถูกไหม จากเนบิวลาดวงอาทิตย์เดินทางมาเรื่อยๆ เดินทางมานะคะ ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ตรงนี้คือดวงอาทิตย์ในปัจจุบัน ซึ่งมีวิวัฒนาการมาแล้วกี่ปีเอ่ย ตรงนี้คือ 4,000 ล้านปีถูกไหมคะ นี่คือหน่วยเป็นพันล้านปีนะ 1,000 ล้านปี 2,000 ล้านปี 3,000 ล้านปี 4,000 ล้านปี ถ้าอยู่ตรงประมาณตรงนี้เป็นไง ประมาณ 4,500 ล้านปี ถูกไหมดวงอาทิตย์เดินทางมา มีวัฒนาการมาแล้ว 4,500 ล้านปี จากนั้นนะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะมีวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ ค่อยๆร้อนและสว่างขึ้นพร้อมกับขยายตัว สุดท้ายแล้วที่ เวลา ผ่านไป 10,000 ล้านปี ตรงนี้คือ 10,000 ล้านปีนะคะ ผ่านไปดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวยักษ์แดง ดาวยักษ์แดงหรือ Red Giant ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกเป็น Red Giant นะคะ จากนั้นถ้าวิวัฒนาการต่อไปอีกนะคะ จะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ จากนั้นจะกลายเป็นดาวแคระขาวในที่สุด ถ้ามีคำถามถามว่าสุดท้ายแล้วดวงอาทิตย์วิวัฒนาการเป็นอะไร นักเรียนต้องตอบว่าเป็นดาวแคระขาวนั่นเองนะคะ วิวัฒนาการสุดท้ายของดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวแคระขาว ทีนี้เรามาดูกัน ว่าถ้าดวงอาทิตย์มันมีวิวัฒนาการไปถึง 10,000 ล้านปีแล้วเนี่ย ดาวเคราะห์ต่างๆนะคะที่อยู่ในระบบสุริยะจะเป็นยังไงเรายกตัวอย่าง อย่างเช่นถ้าตรงนี้คือปัจจุบันถูกไหมคะปัจจุบันดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือดาวอะไรเอ่ย ดาวพุธถูกไหมคะดาวพุธนะคะภาษาอังกฤษคือ Mercury Mercury คือดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเลยถัดมาเป็นดาวศุกร์วีนัสนั่นเองนะคะถัดมาก็คือโลกของเรานะคะ ซึ่งโลกของเราเนี่ยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ ประมาณ 1 AU 1 AU นะคะหน่วย AU เป็นหน่วยดาราศาสตร์นั่นเองก็คือ 1 หน่วยดาราศาสตร์นะคะ มีระยะทางเท่าไหร่นะคะต้องลองไปเทียบกับถ้าเราไปแปลง 1 AU นักเรียนสามารถหาข้อมูลได้เลย 1 AU เท่ากับกี่กิโลเมตรเนี่ยถ้าเราอยากรู้ระยะทางที่ไกล แต่ถ้าเราเดานะคะมันก็ต้องไกลมากๆถูกไหมคะถ้าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นไงร้อนนะคะมันจะไหม้นะคะเนาะโลกเราก็จะไหม้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยถัดไปจากโลกก็คือดาวอังคารก็คือมาร์สนั่นเองนะคะจากนั้นถ้าเวลาผ่านไป 4,500 ล้านปีถึง 6,500 ล้านปี ดวงอาทิตย์จะวิวัฒนาการกลายเป็น ดาวยักษ์แดง นะคะ ตรงนี้คือจะเป็นดาวยักษ์แดงแล้วนะหรือ Red Giant นะคะ ดาวยักษ์แดง จากนั้นนักเรียนสังเกตว่าดาวอะไรหายไปเอ่ยจากดวงอาทิตย์ปัจจุบัน ดาวพุธหายไปถูกไหมคะดาวพุธหายไปเพราะโลกอยู่ตรงนี้นะคะโลกนะคะซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ก่อนที่จะไปดูว่าดาวพุธหายไปนะคะสังเกตเห็นว่าโลกของเราเป็นไงคะจาก ห่าง 1 AU เมื่อวิวัฒนาการดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวยักษ์แดงแล้วโลกออกห่างจากดวงอาทิตย์ไปอีกเป็น 1.17 AU นะคะทีนี้ในขั้นที่2เนี่ย เมื่อดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวยักษ์แดงดาวพุธจะถูกเผาไหม้ถูกกลืนกินไปในที่สุดเพราะว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากนะคะ แล้วดาวศุกร์เป็นไงคะเริ่มมีการแบบเผาไหม้แล้ว โลกก็อาจจะ ร้อนนะคะ ถ้าดวงอาทิตย์วิวัฒนาการกลายเป็นดาวยักษ์แดงเนี่ย สิ่งมีชีวิตบนโลกก็อาจจะอาศัยอยู่ไม่ได้แล้วนะคะเนาะเพราะว่ามันร้อนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถัดไป 6,700 ล้านปี โลกออกห่างไปอีก ออกห่างไปเป็น 1.61 AU แต่ดาวเคราะห์อะไรถูกกลืนกินไปหมดเลย ดาวพุธกับดาวศุกร์ถูกไหมคะถูกกลืนกินไปแล้วถ้าในตอนนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าเราจะยังอยู่ได้ไหมคะ อยู่ไม่ได้แล้วนะคะมันจะถูกเผาไหม้หมดเลยนะคะสิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ไม่ได้อีกต่อไปนั่นเองนะคะ ในระยะเวลาอีก 6,700 ล้านปีข้างหน้านะคะเราจะได้เกิดอีกกี่ครั้งก็ไม่รู้หรืออาจจะไม่ได้เกิดนะคะอีกยาวนานเลย อ่ะ ทีนี้เราก็รู้กันแล้วว่าวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์เป็นยังไงนะคะเรารู้วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ซึ่งเรายกตัวอย่างก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะเป็นดาวฤกษ์ที่เรารู้จักและคุ้นเคยนะคะอ่ะเรารู้วิวัฒนาการของดาวฤกษ์และวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์แล้วเนาะ ทีนี้เนี่ย เรามาดูนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดู เกี่ยวกับเรื่องระบบสุริยะนะคะเรามาดู อ่ะทีนี้เรามาดูระบบสุริยะ ใกล้ใกล้กับเรามาอีกระบบสุริยะเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะเรามาดูกันว่าระบบสุริยะถือกำเนิดขึ้นมายังไง จากที่ครูบอกว่าดาวฤกษ์ เนี่ยเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลาถูกไหมคะจากนั้นกลายมาเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิด แล้วก่อนจะมาเป็นดวงอาทิตย์เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นะคะจึงจะกลายมาเป็นดวงอาทิตย์ในที่สุด ถ้าเราดูภาพนี้เต็มๆ เมื่อกลายมาเป็นดวงอาทิตย์แล้วนะคะจากนั้นวิวัฒนาการ เริ่มเห็นภาพชัดแล้วเห็นไหมคะภาพนี้จะคล้ายๆเป็นไงคะคล้ายๆระบบสุริยะของเรานั่นเองนะคะเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะคะทีนี้เนี่ย ในขั้นนี้นะคะเนบิวลาใกล้ดวงอาทิตย์จะรวมตัวกันกลายเป็นของแข็งส่วนไฮโดรเจนและฮีเลียมจะ และสารระเหยง่ายเนี่ยจะถูกผลักออกไปนะคะ เนบิวลาบริเวณใกล้ๆดวงอาทิตย์นะคะจะรวมตัวกันกลายเป็นของแข็งเรียกว่าดาวเคราะห์หินนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่า เขตบริวารของดวงอาทิตย์เนี่ยประกอบไปด้วย4เขตนะคะ4เขตบริวารของดวงอาทิตย์เขตที่1คือ ดาวเคราะห์ชั้นใน2คือแถบดาวเคราะห์น้อย3คือดาวเคราะห์ชั้นนอกและ4คือเขตดาวหางนั่นเองนะคะ แถบดาวเคราะห์ชั้นในนักเรียนจะสังเกตดูภาพนะคะ ดาวอะไรบ้างเอ่ยดาวพุธ ถัดจากพุธเป็นศุกร์โลกอังคารถูกไหมคะแถบดาวเคราะห์น้อยจะมีลักษณะเป็นก้อนหินหรือก้อนอุกกาบาตนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเอ้าแล้วทำไมมันถึงมีแถบดาวเคราะห์น้อยมากั้นระหว่าง ดาวเคราะห์ชั้นในกับดาวเคราะห์ชั้นนอกดาวเคราะห์ชั้นนอกมีอะไรบ้างนะคะดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและเนปจูน นี่คือดาวเคราะห์ชั้นนอกเนาะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ระบบสุริยะนะคะกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง ระบบสุริยะถือกำเนิดมาจากเนบิวลาถูกไหมคะ ซึ่งเนบิวลาตัวนี้ให้กำเนิดระบบสุริยะ เราก็เลยเรียกเนบิวลานี้ว่าเนบิวลาสุริยะนะคะ แล้วมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลาง บริเวณรอบนอกตรงนี้เราจะเรียกว่าจานกำเนิดดาวเคราะห์นั่นเอง ดาวเคราะห์จะกำเนิดจากบริเวณนี้นะคะ โอเค พอมาดู ถ้า บริเวณที่อยู่ดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกลางถูกไหมคะ ถ้าบริเวณที่อยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์ที่โคจรอยู่เราจะเรียกว่าเป็นธาตุหนัก แต่อยู่ห่างออกไปจะเป็นธาตุเบานะคะ เรามาดูว่า ดาวนะคะที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์วงโคจรเมื่อกี้นะคะ จากเมื่อกี้ที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยใกล้ๆดวงอาทิตย์นะคะ จะเป็นดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หินได้แก่ดาวเคราะห์อะไรบ้างนะคะ ดาวเคราะห์หินได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ดาวเคราะห์หินประกอบด้วย 4 ดาวนะคะ พุธ ศุกร์ โลก อังคาร คือดาวเคราะห์หิน จากนั้นไกลดวงอาทิตย์ออกไปอีก ไกลดวงอาทิตย์ออกไปเราจะเรียก ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สนะคะ เพราะมันไกลดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สเนี่ยทำไมถึงเรียกดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส เพราะส่วนประกอบหลักๆของดาวเคราะห์นะคะ ซึ่งเป็นดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนประกอบจะเป็น แก๊สนะคะ เราจึงเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ได้แก่ดาว พฤหัสและดาวเสาร์นั่นเอง ทีนี้ถ้าไกลดวงอาทิตย์ไปมากๆเลย ไกลดวงอาทิตย์มากๆจะเรียกว่า ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็ง นะคะ ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็งทำไมถึงเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเป็นไงคะ ดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวเคราะห์2 ดาวนี้นะคะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากๆ พออยู่ห่างมากๆแล้วเป็นไงนะคะ มันก็จะไม่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ นะคะ ดาว2ดวงนี้ก็คือจะกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเอง เนื่องจากอุณหภูมิเอกภพในปัจจุบันเป็นไงคะ อุณหภูมิในเอกภพในปัจจุบันคือ 2.73 เคลวิน ถูกไหม ถ้าเราคิดเป็นองศาเซลเซียสคือจะได้ลบ270 องศาเซลเซียส ซึ่งมันเป็นอุณหภูมิที่แบบเป็นน้ำแข็งแล้วอะอุณหภูมิเอกภพคือมันต่ำมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลเราจะเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็ง จากนั้นนอกจากดาวเคราะห์แล้วนะคะ ยังมีแถบดาวเคราะห์น้อย แถบไคเปอร์ และดวงดาวหาง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ เรามาดูนี้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ ถ้าดวงอาทิตย์อยู่บริเวณใจกลางตรงกลาง รอบๆดวงอาทิตย์ รอบๆที่อยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์จะเป็นดาวเคราะห์หินได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ถ้าไกลออกมา กลายออกมาจะเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สนะคะกลายเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ถ้าก้อนอุกกาบาตตรงนี้ที่นักเรียนเห็นเราจะเรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ ทีนี้เรามาดู แต่ละตัวเลยนะคะ ดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หินทำไมถึงเรียกดาวเคราะห์หิน เพราะส่วนใหญ่นะคะ ฝุ่นแก๊สและธาตุหนักเนี่ย ควบแน่นกลายเป็นของเหลวและของแข็ง ส่วนใหญ่เนี่ยผิวนะคะ ผิวของดาวเคราะห์พวกนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นหินนะคะ จึงได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์หินนั่นเอง ทีนี้เนี่ย เมื่อดาวเคราะห์หินนะคะ ชนกันและรวมตัวกันเราจะเรียกว่าการพอกพูนมวล นะคะ จากนั้นดาวเคราะห์เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นวัตถุดาวเคราะห์ รวมตัวกันชนกัน วิวัฒนาการไปเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิด จากนั้นชนกันและรวมตัวกันอีกนะคะ กลายมาเป็นดาวเคราะห์หินนั่นเอง ซึ่งดาวเคราะห์หินได้แก่ 4 ดาวเคราะห์ก็คือพุธศุกร์โลกอังคาร จำให้แม่นนะคะ 4 ดาวนี้คือดาวเคราะห์หิน 4 ดาวเคราะห์นี้คือดาวเคราะห์หินเนาะ นี่เลยนะคะ Mercury คือดาว พุธนั่นเอง ดาวพุธนะคะ วีนัสคือดาว ศุกร์ อีก2ดาวคือ2ดาวเคราะห์คือโลกของเรานั่นเองนะคะ และมาร์สดาวอังคาร 4ดาวนี้เราจะเรียกว่าดาวเคราะห์หินนะคะ ถัดไป ถ้า อันนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อยที่นักเรียนดูมาว่าแถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันเหมือนกระจัดกระจายอยู่ถูกไหมคะแถบดาวเคราะห์น้อยหรือเรียกภาษาอังกฤษก็คือ asteroid belt นะคะคือแถบดาวเคราะห์น้อยเนาะ แถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันน่าสงสารมากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันไม่สามารถรวมตัวกลายเป็นดาวเคราะห์ได้ เนื่องจากอะไรเอ่ยเนื่องจากมันถูกแรงโน้มถ่วงรบกวน แล้วแรงโน้มถ่วงรบกวนเนี่ยมาจากไหนล่ะมาจากดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะคะมีแรงโน้มถ่วงที่รบกวนแถบดาวเคราะห์น้อยอยู่น่าสงสารมากนะคะจึงไม่สามารถที่จะรวมตัวกลายเป็นดาวเคราะห์ได้ จึงเป็นแค่แถบดาวเคราะห์น้อยเพราะถูกแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสเนี่ย รบกวนอยู่นะคะ ที่เรามาดูอย่างเช่นอันนี้คือยกตัวอย่าง แถบนะคะแถบดาวเคราะห์น้อยหรือก้อนอุกกาบาตนั่นเองนะคะ มันกระจัดกระจายเลยเพราะว่ามันถูกแรงโน้มถ่วงรบกวนนะคะสังเกตจะอยู่บริเวณนี้ ใกล้กับดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นไงคะใหญ่มากๆถูกไหมมันเลยถูกแรงโน้มถ่วงจากดาวพฤหัสเนี่ยรบกวนนะคะจึงไม่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ได้สักทีนะคะ ที่เรามาดู ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ชื่อก็บอกอยู่ว่ามันเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ถูกไหมคะมันเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส สสารภายในนั้นนะคะจะมีจุดหลอมเหลวต่ำ ประกอบด้วยไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน และแอมโมเนีย และฝุ่นเป็นแก๊สทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อรวมตัวกันจนกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊สถูกไหม แก่นดาวจะเป็นของแข็งนะคะ จึงสุดท้ายจะกลายเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สในที่สุด ซึ่งมี2ดาวเคราะห์ก็คือจูปิเตอร์ ดาวพฤหัส และแซเทิร์น ดาวเสาร์นั่นเอง เรามาดูสุดท้ายเลยนะคะ ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เราจะเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็ง ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็ง ได้แก่เนปจูนและยูเรนัสถูกไหมคะ ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็งเนี่ยที่มันเป็นน้ำแข็งเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ แล้วมีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆจนกลายเป็นน้ำแข็งได้เลยนะคะ ซึ่ง2ใน3เนี่ยเป็นน้ำนะคะ แอมโมเนียมีเทน ซึ่งเป็นของเหลว และไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน ที่เป็นแก๊สนั่นเองนะคะ รวมตัวกันกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ องค์ประกอบเป็นแก๊สของเหลวและน้ำแข็งนะคะ แก่นของดาวเป็นของแข็งเลยนะคะ ดังนั้นเราจึงเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็ง ซึ่ง 2 ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็งก็คือยูเรนัสและเนปจูนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ถ้า สารนะคะสสารที่หลงเหลืออยู่ล่ะ และถ้าไม่ได้เป็นดาวเคราะห์นะถ้าไม่ได้เป็นดาวเคราะห์จะเป็นอะไรได้บ้างนะคะถ้าไม่สามารถก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ได้เนี่ย จะกลายไปเป็นแถบไคเปอร์ เมฆของออส แหล่งกำเนิดดาวหางคาบสั้น และแหล่งกำเนิดดาวหางคาบยาวเรามาดูกัน เรามาดูดาวหางนะคะมันไม่สามารถ รวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ได้แล้วเนี่ย นักเรียนสังเกตว่ามันคล้ายๆกับแถบดาวเคราะห์น้อยถูกไหม แต่แถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันเป็นหินถูกไหมคะ มันเป็นหิน มันไม่สามารถ ลุกเกิดก่อเกิดเป็นไฟได้นะคะมันเป็นหินถูกไหม แต่ นะคะ แต่ ก้อนดาวหางที่เราเห็นนี้นะคะ ดาวหาง อันนี้คือดาวหางนะ เมื่อโดนลมสุริยะนะคะ มันจะสามารถลุกเป็นเปลวไฟได้เลยนะคะ เมื่อโดนลมสุริยะจากดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะคะ ดาวเคราะห์ต่างๆจะมีลมสุริยะนะคะ ลมสุริยะนี้จะทำให้ดาวหางเนี่ยเกิดเป็นไฟลุกขึ้นมานะคะ มันจะสามารถเกิดเป็นไฟลุกขึ้นมาได้ แต่ต่างกับแถบดาวเคราะห์น้อย แถบดาวเคราะห์น้อยเป็นหินที่ไม่สามารถลุกเป็นไฟได้นะคะ เรามาดูดาวหาง ถ้าเรียนสังเกต ดาวหางแต่ละ ถ้าดูในภาพนี้ก่อน ภาพแรก ดาวหางเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าดาวหางกำลังพุ่ง เราเห็นดาวหางแบบมีลักษณะพุ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดาวหาง มันไม่ได้บ่งบอกว่าดาวหางกำลังพุ่งลงข้างล่าง หรือภาพนี้ไม่ได้บอกว่าดาวหางกำลังพุ่งลงไปเฉียงเฉียงทางขวา หรือดาวหางไม่ได้กำลังพุ่งไปทางซ้ายมือ ภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดาวหางไม่ได้พุ่งไปทางซ้ายมือ แต่ ดาวหางที่เราเห็นประกายไฟที่มันแบบพาดไปอย่างนี้นะคะ มันบ่งบอกถึงว่ามีดาวเคราะห์เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ แล้วลมพายุสุริยะเนี่ยมันส่งผลทำให้ดาวหางเป็นไงคะ ดาวหางอยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อถูกลมพายุสุริยะเป็นไง มันก็กระจายนะคะ กลายเป็นเหมือนแบบไอพ่นจรวดนะคะ ไอพ่นจรวดนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเราดูถ้าเหมือนภาพที่2ภาพที่2ดาวเคราะห์อยู่ตรงนี้ ดาวเคราะห์อยู่นี้ ปล่อยลมสุริยะปุ๊บ ฟิวมันก็เหมือนแบบปลิวไปทางข้างหลังถูกไหมคะ อย่างเช่นอะไร เรานึกถึงเวลาเราสมมติเราจุดเทียน และเราเป่าเทียนอะ เราเป่าเทียนเป็นไงคะ เปลวไปปลายมันก็จะไปตามลมที่เราเป่าถูกไหมมันก็เหมือนดาวเคราะห์ที่กำลังปล่อยลมสุริยะอยู่นะคะ แสดงว่าดาวเคราะห์เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นี่เอง แล้วมันปล่อยลมสุริยะนะคะทำให้เกิดดาวหาง ขึ้นมาอย่างเช่นถ้าภาพนี้คือดาวเคราะห์ก็จะอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ ดาวเคราะห์จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเอง โอเคเนาะ สรุปเลยนะคะ สรุปที่เราได้จากบทนี้ก็คือเรารู้ว่าดวงอาทิตย์แบ่งเขตออกเป็น 4 เขต เขตบริวารดวงอาทิตย์นะคะ ได้แก่ เขตดาวเคราะห์ชั้นใน นี่คือเขตดาวเคราะห์ชั้นในนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อย นะคะ และดาวเคราะห์ชั้นนอก ดาวเคราะห์ชั้นนอก ดาวเคราะห์ชั้นนอกนะคะ และเขตดาวหางนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวเคราะห์หินที่อยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์ในวงโคจรรอบๆดวงอาทิตย์ก็คือได้แก่ 4 ดาวเคราะห์นี้ พุธ ศุกร์ โลก อังคารนะคะ จัดเป็นดาวเคราะห์หิน จากนั้นแถบที่เราเห็นตรงนี้คือแถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง ไม่สามารถ ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ได้ เพราะว่าถูกแรงโน้มถ่วงรบกวนจากดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ต่อไปคือดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สก็คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั่นเองนะคะ ห่างออกจากดวงอาทิตย์ไปอีก เราจะเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส จากนั้นถัดไปเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สน้ำแข็ง อยู่ห่างจนกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ก็คือยูเรนัสและเนปจูนนะคะ จากนั้นไกลออกไปอีกจะเป็นแถบไคเปอร์และเขตดาวหาง นะคะ สรุปเนาะนะคะ สสารที่หลงเหลืออยู่เนี่ย มันก็จะกลายไปเป็นแถบไคเปอร์ดาวหางนะคะ เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดู เขตเอื้อชีวิตพูดถึงเขตเอื้อชีวิตนะคะถ้าดูในระบบสุริยะเนี่ย เขตเอื้อชีวิต ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะโลกของเราเป็นเขตเอื้อชีวิตนะคะเพราะว่าโลกเนี่ยเป็นไงคะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ซึ่งบนโลกนะคะ มีน้ำนะคะที่อยู่ในสถานะของเหลวและมีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสม นะคะอุณหภูมิและสภาพแวดล้อมเนี่ยเอื้อต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากที่สุดนะคะของมนุษย์และ ไม่ใช่มนุษย์สินะคะเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้เลยนะคะสามารถอาศัยอยู่ได้ ทีนี้เนี่ย โลกของเรานี่ไงโลกของเรานะคะซึ่งเป็นตัวอย่างดาวเคราะห์ที่อยู่บริเวณเขตเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตนะคะเพราะมีองค์ประกอบทั้ง3สถานะที่สำคัญเลยก็คือของแข็งของเหลวและแก๊ส มีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง และอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะทางที่เหมาะสมถูกไหมจึงเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดสำหรับการดำรงอยู่และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ถ้าเราดูในภาพเรามาดูนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า โลกเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้ถูกไหมคะถ้าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไปเป็นไงเหมือนอยู่ตรงดาวพุธเนี่ย ด้านหนึ่งมันก็จะไหม้ถูกไหมคะเหมือนดาวพุธเนี่ยได้ชื่อว่า ดาวเตาไฟแช่แข็ง เมื่อ อีกด้านหนึ่งไปถึงดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะร้อนเป็นไฟเลยนะคะเผาไหม้เป็นไฟแต่อีกด้านหนึ่งเป็นไงคะมันจะแข็ง มันก็จะสลับเวียนไปนะคะด้านหนึ่งกลายเป็นน้ำแข็งด้านหนึ่งคือลุกเป็นไฟ เขาจึงดาวพุธจึงได้ชื่อว่า ดาวเตาไฟแช่แข็งนั่นเองนะคะ โลกเราอยู่ในระยะที่พอดีถูกไหมคะขนาดอยู่ในระยะที่พอดีแล้วเป็นไงคะก็ยังร้อนอยู่ดีนะคะเมื่อถึงหน้าร้อนก็ยังได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากอยู่ดีนะคะแต่ก็เราก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โอเคไหม โลกนะคะคือ ดาวเคราะห์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะโลกได้ชื่อว่าเป็นเขตเอื้อชีวิตเนาะ ทีนี้ จบในเรื่องของกำเนิดดาวฤกษ์และกำเนิดระบบสุริยะนะคะครูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากนักเรียนดูนะคะดูด้วยเนาะแล้วก็ ดูแล้วก็ทบทวนทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อถึงเวลาจะสอบนักเรียนสามารถทบทวนคลิปนี้ได้เลยนะคะ เนาะโอเคค่ะ